ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะผู้หญิงมีบทบาทสำคัญในหลาย ๆ อย่างในหลาย ๆ อาชีพเลยนะคะโดยเฉพาะแวดวงธุรกิจเชื่อไหมพี่กอล์ฟ
ถูกต้องครับแน่นอนครับถ้าหากว่าพูดถึงสตรีนักธุรกิจที่เก่งแล้วก็มีบทบาทในการช่วยเหลือสังคมตลอดมานะครับต้องพูดถึงที่นี่เลยนะฮะ
เนาะ ค่ะ
สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยกรุงเทพในพระบรมราชินูปถัมภ์นะฮะหรือว่าสธวทกรุงเทพนั่นเองล่าสุดผู้ชมครับเขาได้มีการร่วมทำบุญนะฮะแล้วก็นำเงินบริจาคนะครับสิ่งของเนี่ยไปมอบให้กับสมาคมส่งเสริมภาพสตรีในพระอุปถัมภ์เนื่องในโอกาสครบรอบห้าสิบเก้าปีอีกด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งงานนี้นะคะโดยดรนฤดีเคียงศิรินายกสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยกรุงเทพในพระบรมราชินูปถัมภ์พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกค่ะได้ร่วมทำบุญบริจาคเงินและสิ่งของใช้จำเป็นให้กับบ้านพักฉุกเฉินสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนะคะแขวงศรีกันเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครค่ะเพื่อเป็นส่วนสำคัญค่ะที่จะส่งมอบกำลังใจให้กับสตรีที่ต้องประสบกับปัญหาความรุนแรงในครอบครัวรวมถึงสตรีที่ตั้งครรภ์โดยไม่พร้อมซึ่งอาศัยอยู่ที่บ้านพักฉุกเฉินสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีในพระอุปถัมภ์แห่งนี้แหละค่ะเนื่องในโอกาสที่สธวทกรุงเทพนะคะก่อตั้งมาครบรอบห้าสิบเก้าปีแล้วค่ะ
สธวทกรุงเทพนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นสมาคมที่ก่อตั้งขึ้นนะครับเพื่อให้สตรีนักธุรกิจแล้วก็สตรีวิชาชีพของกรุงเทพมหานครเนี่ยครับได้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตนนะฮะแล้วก็ร่วมใจกันนะครับใช้ความรู้ความสามารถให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้วก็ประเทศชาตินะฮะและส่งเสริมมิตรภาพความเข้าใจซึ่งกันและกันในบรรดาสตรีนักธุรกิจของกรุงเทพมหานครอีกด้วยครับผม
ค่ะสำหรับกิจกรรมที่ทางสธวทกรุงเทพได้นำมาบริจาคนะคะให้กับสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีในพระอุปถัมภ์เนี่ยจะมีรายละเอียดอย่างไรไปฟังดรนฤดีเคียงสิรินายกสธวทกรุงเทพกันเลยค่ะ
ทางสธวทกรุงเทพเนี่ยก็ได้ นำเงินบริจาคนะคะแล้วก็นำข้าวของมากมายนะคะมาสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจกับผู้หญิงที่ถูกกระทำนะคะไม่ว่าจะเป็นโดนกระทำความรุนแรงหรือท้องไม่พร้อมหรือเหตุอะไรที่ ไม่ประสงค์จะให้เกิดในชีวิตแต่มันเกิดขึ้นไปแล้วแล้วก็มาช่วยกันเยียวยานะคะแล้วก็หวังว่าจะมีอีกหลายองค์กรนะคะเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุน บ้านพักฉุกเฉินของสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีนะคะสธวทกรุงเทพก็เป็นหน่วยหนึ่งในสังคมที่มาช่วยกันให้กำลังใจกับสตรีทุกท่านนะคะที่ถูกกระทำแล้วก็ขอให้มีกำลังใจแล้วก็เดินหน้าต่อไปในอนาคตนะคะ
ขอขอบพระคุณนะคะทาง สมาคมนักธุรกิจสตรีนะคะที่ให้ความสำคัญกับทางบ้านพักฉุกเฉินนะคะทางเราก็อยู่ตลอดมา สี่สิบ กว่าปีนะคะด้วยการสนับสนุนขององค์กรภาค ธุรกิจต่างๆนะคะที่ร่วมกันนะคะให้โอกาสกับผู้หญิงนะคะซึ่งเงินทุนต่างๆเหล่านี้ก็จะมีประโยชน์ในการที่ช่วยให้ผู้หญิงสามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปมีเรียกว่าฝึกอาชีพนะคะแล้วก็สามารถที่จะวางแผนชีวิตต่อไปได้ทั้งรวมถึงเด็กๆที่ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงในรูปแบบต่างๆด้วยนะคะก็ขอขอบพระคุณมากค่ะ
คนที่อยากช่วยเหลือสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนะคะซึ่งเบื้องต้นก็จะมีการรับสตรีที่ตั้งครรภ์มีลูกไม่พร้อมด้วยหลากหลายสาเหตุเลยซึ่งทางสมาคมเนี่ยต้องดูแลให้ความช่วยเหลือกับเด็กที่มากับคุณแม่ตั้งแต่เกิดจนกว่าจะส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ
สามารถร่วมบริจาคนะครับได้ที่บัญชีธนาคาร ที เอ็ม บี ธนชาตนะครับชื่อบัญชีว่าสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีสาขาสงประภาเลขที่บัญชีครับ หนึ่ง สาม ห้า สอง ศูนย์ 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 สี่ หนึ่ง หก นะฮะย้ำอีกครั้งนะครับ หนึ่ง สาม ห้า สอง ศูนย์ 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 สี่ หนึ่ง หก นะครับและหากพบเจอนะครับอยากช่วยเหลือสตรีที่ประสบกับปัญหาความรุนแรงในครอบครัวรวมถึงสตรีที่ตั้งครรภ์ไม่พร้อมนะครับสามารถขอความช่วยเหลือฮะหรือขอคำแนะนำนะครับได้ที่สมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีในพระอุปถัมภ์เบอร์โทรฮะ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ย้ำอีกครั้งนะครับเบอร์โทรครับ ศูนย์ เก้า ห้า แปด สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ครับ
ค่ะซึ่งจะบอกว่าปัญหาเหล่านี้มีเยอะมากเลยจริงๆนะคะถ้าเจอก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะคุณผู้ชมมาทิ้ง
ใช่ ช่วยกันมองช่วยกันแล
ใช่แล้วจะได้ไม่เกิดปัญหาต่อไปนะคะ
อืม